ครับก็จะเป็นการเชิญชวนเยาวชนน้องๆนะครับระดับมัธยมปลายกับระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็อาชีวศึกษาจะเป็น 2 กลุ่ม อายุ 16-18 กับ 18-22 นะครับเข้ามาร่วมประกวดในเรื่องของการออกแบบรถไฟในฝันนะครับ คิดไปให้สุดรางนะครับ
หลักเกณฑ์ก็มีอยู่ 3 ข้อหลัก ๆ นะครับ เรื่อง creativity ความคิดสร้างสรรค์นะครับเราจะมองว่าได้ทำอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเป็นแนวทางใหม่ที่เราไม่เคยคิดทำให้เราฉุกคิดนะครับ อันที่ 1 ข้อที่ 2 คือ practicality คือทำอะไรที่ องค์กรสามารถนำไปใช้ได้นะครับนำไป apply นำไปปรับเปลี่ยนเพื่อจะประยุกต์เข้ากับระบบที่เรามีอยู่หรือในอนาคตอันใกล้นะครับอันสุดท้ายคือความสามารถในการสื่อสารของกลุ่มน้องๆว่าเอ๊ะเล่าไอเดียนี้เราเข้าใจไหม เล่ารู้เรื่องไหมนะครับการเล่าไม่ใช่การพูดอย่างเดียวนะครับ มีบอร์ด presentation มีกราฟิกอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นภาพรวมๆว่ามี 3 ข้อหลักๆ ที่เราจะให้แต่หลักๆแล้วนะครับ เราจะเน้นเรื่อง creativity เป็นหลัก ซึ่งเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้เอาน้องๆที่ประสบการณ์ยังไม่ได้เยอะนะครับประมาณอายุจาก16ถึง
อืมใช่ครับ
22 มาขอไอเดียของคนรุ่นใหม่ที่เขามีความฝันมี wish เยอะๆเนี่ยเราจะได้เอามาประกอบการคิดในการวางแผนอนาคตครับ อ๋อมีความคาดหวังไงฮะ
ผมว่าเราอยากให้จะมีน้องๆเนี่ยเข้ามาสนใจยื่นโครงการเข้าร่วมโครงการมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จริงๆคืออย่างที่บอกไปว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องบุคลากรที่มีศักยภาพมันเป็นอะไรที่จะต้องการต่อเนื่อง คือว่ามันทำไม่ได้จบภายในเวลากี่ปี แล้วก็ไม่ได้จบในคนชุดเดียวนั่นคือการที่เราสร้างความตระหนักรู้ให้เยาวชนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งทางด้านบุคลากรต่อไปในการทำภารกิจ ถ้าเรายิ่งฝันจะไปถึงการที่จะเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกรถไฟไปในตลาดโลก เรายิ่งต้องการความต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาตั้งแต่วันนี้เนี่ยผมว่าพอถึงวันที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะหนีไม่พ้นการต้องไปหาบุคลากรจาก ที่อื่นอีก แล้วก็จะเสียโอกาสไปอีกนะครับ นั่นคือคาดหวังมากที่สุดที่จะเข้ามามีส่วนร่วมครับ
นะครับ ในฐานะคณะกรรมการนะครับ เราก็มองว่าถ้าได้สัก 200 entries นะครับ ในเวลาที่เรามีเนี่ยก็ถือว่าเยอะมาก แต่ว่าเราเริ่มดึงน้องๆมาประมาณ1,000 คนนะครับ เพราะทีมหนึ่งเนี่ย 5คน
ทีมละ5 คน
ถ้า 200 submission นี่ก็เป็นพันแล้ว
1,000ใช่ครับถือว่าเยอะแล้วครับ
เราก็ดีใจในปีแรกที่เรา launch ออกมา ผมอยากที่จะให้การประกวดครั้งนี้ครับ มีการนำเสนอแนวคิด ไม่ว่าจะเป็นเชิงของความสวยงาม หรือแม้แต่บางคนเป็น food designer ก็เสนอเบนโตะเซตที่จะมาใช้ในรถไฟ บางคนเป็นวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับเซนเซอร์ก็คิดเซนเซอร์บางอย่างที่มาติด ที่จะไปกับหัวรถจักรหรือตัวรถไฟไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ทางด้าน กลิ่น
ครับ
ทางด้าน pollution ทางด้านair quality ต่างๆ หรือว่าความชื้นอุณหภูมิต่างๆเนี่ยทำให้เราเข้าใจทั้งประเทศได้ ถ้าเป็นบุคคลเกี่ยวข้องกับ engineering ก็อาจจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบล้อ การออกแบบเครื่องจักร หรือแม้แต่ fashion designer นะครับ ก็อยากจะเปิดรับให้น้องๆที่เป็นสายแฟชั่น มองความทันสมัยของรถไฟในอนาคตเนี่ยไปถึงขั้นแฟชั่นด้วยได้ไหม
ครับ
เพราะธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็น springboard ให้กับหลาย ๆ sector
การสร้าง
ในประเทศไทยให้เติบโตต่อไปได้เราไม่อยากที่จะจำกัดอยู่แค่
ธุรกิจอื่นๆสืบเนื่องครับ
ไม่กี่กลุ่มเท่านั้นสถาปนิกจับมือกับ Interior Designer ออกแบบชานชาลาแบบใหม่ หรือว่าเราเรียกว่า TOD คือ Transit Oriented Development ออกแบบพื้นที่หรือเมืองที่อยู่รอบๆชานชาลา
ครับ
เพราะชานชาลาจะเอาคนมาทั้งขบวนเนี่ยเป็นหลายร้อยคน นั่นหมายความว่า มันเกิดเศรษฐกิจขนาดย่อมขึ้น เราสามารถจะ capitalize โอกาสตรงนั้นได้ไหม ในการสร้างที่อยู่อาศัย shopping mall โรงเรียนนะครับ หรือเป็นเมืองเล็กๆขึ้นมาในทุกๆชานชาลาที่รถไฟพาไป อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่ามีหลายหลายระดับมากเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ความสามารถหรือความรู้หรือความตั้งใจเนี่ยมาประกอบร่างขึ้นมาให้เราได้เห็นเป็นต้นแบบที่เราเอาไป ศึกษาต่อพัฒนาต่อได้ครับ